สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอบทที่ 24 เรื่องระบบนิเวศและประชากรค่ะ ค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่จำนวนมาก และสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีรูปร่างลักษณะ การดำรงชีวิต หรือที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน อาศัยอยู่ร่วมกัน ในเวลาหนึ่ง เราจะเรียกว่าประชากรค่ะ ในขณะนั้นถ้ามีสิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งชนิด อาศัยอยู่รวมกัน เราจะเรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิตค่ะ เราสามารถแบ่งระบบนิเวศออกเป็น 2 ระบบค่ะ คือระบบนิเวศบนบก และระบบนิเวศแหล่งน้ำ ระบบนิเวศบนบกนะคะ คือระบบนิเวศที่อยู่บนพื้นดินค่ะ มีหลากหลายชนิดค่ะ ได้แก่ ระบบนิเวศทุ่งหญ้า ระบบนิเวศทะเลทราย และระบบนิเวศป่าไม้ประเภทต่างๆค่ะ ต่อไปคือระบบนิเวศแหล่งน้ำ ระบบนิเวศแหล่งน้ำมีความหลากหลายค่ะ เช่น แม่น้ำ บึง ทะเล ทะเลสาบ เราสามารถแบ่งโดยใช้ค่าความเข้มข้นของเกลือที่ละลายในน้ำเป็นตัวกำหนดค่ะ เราจึงสามารถแบ่งระบบนิเวศแหล่งน้ำเป็น ระบบนิเวศแหล่งน้ำเค็ม และระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดค่ะ และบริเวณรอยต่อของระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดและแหล่งน้ำเค็ม เราจะเรียกว่าแหล่งน้ำกร่อยค่ะ ซึ่งเราสามารถพบป่าชายเลน และยังเป็นแหล่งอนุบาลตัวอ่อนของสัตว์น้ำ และเรายังสามารถพบพืชเด่นๆค่ะได้ เช่น แสม โกงกาง ลำพูค่ะ และสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเราสามารถแบ่งตามหน้าที่ออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ คือ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายอินทรีย์ค่ะ โดยผ่านการกินเป็นทอดๆ แสดงได้ด้วยแผนภาพโซ่อาหารและสายใยอาหารค่ะ เช่น จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคลำดับที่ 1 จากผู้บริโภคลำดับที่ 1 ไปสู่ผู้บริโภคลำดับที่ 2 จากผู้บริโภคลำดับที่ 2 ไปสู่ผู้บริโภคลำดับที่ 3 เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายค่ะ การหมุนเวียนสารในระบบนิเวศแบ่งเป็นวัฏจักรไนโตรเจน วัฏจักรกำมะถัน และวัฏจักรฟอสเฟตค่ะ วัฏจักรไนโตรเจน ไนโตรเจนเป็นธาตุที่สำคัญค่ะ เพราะเป็นองค์ประกอบของโปรตีน และสามารถนำไปใช้สร้างสารประกอบต่างๆค่ะ วัฏจักรกำมะถัน กำมะถันเป็นธาตุที่สำคัญของโปรตีนทั้งพืชและสัตว์ค่ะ วัฏจักรฟอสเฟต ฟอสเฟตเป็นธาตุที่จำเป็นของเซลล์ทุกชนิด เนื่องจากเป็นสารประกอบของกรดนิวคลีอิกค่ะ
ไบโอม จัดเป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ ที่มีองค์ประกอบทางกายภาพและองค์ประกอบทางชีวภาพที่เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละไบโอม ทุนดราพบได้ในบริเวณอาร์กติก ปริมาณหยดน้ำฟ้าเฉลี่ยต่อปีอยู่ในช่วง 20-60 เซนติเมตร พบพืชอยู่น้อยสปีชีส์ เนื่องจากชั้นของดินที่อยู่ต่ำจากผิวดินชั้นบนลงไปจับตัวเป็นน้ำแข็งอย่างถาวร เรียกว่า ชั้นดินเยื่อแข็งคงตัว พืชที่พบมักเป็นพวกมอส หญ้า และพืชล้มลุก รวมถึงไลเคน ป่าสนพบได้ในบริเวณใต้ทุนดราลงมาทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปยุโรป และทวีปเอเชีย ปริมาณหยดน้ำฟ้าเฉลี่ยต่อปีอยู่ในช่วง 30-70 เซนติเมตร สัตว์ในไบโอมนี้หลายชนิดมักอพยพไปมาระหว่างไบโอมป่าสนและไบโอมทุนดรา ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นพบได้หลายแห่งในภูมิอากาศแบบเขตอบอุ่น ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นที่พบในทวีปต่างๆ จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป ปริมาณหยดน้ำฟ้าเฉลี่ยต่อปีอยู่ในช่วง 30-100 เซนติเมตร พืชเด่นเป็นหญ้าและพืชล้มลุกขนาดเล็ก ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นจะถูกเปลี่ยนไปเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์และพื้นที่เพาะปลูก ชาปารัลพบได้ตามชายฝั่งทะเลของทวีปในบริเวณละติจูดกลาง ซึ่งอยู่ประมาณละติจูด 30-60 องศาเหนือ และละติจูด 30-60 องศาใต้ โดยมีชื่อเรียกที่ต่างกันไปตามทวีปที่ไบโอมตั้งอยู่ มีปริมาณหยดน้ำฟ้าเฉลี่ยต่อปี 30-50 เซนติเมตร พบพืชพวกไม้พุ่มและไม้ต้นขนาดเล็กที่เป็นพืชเด่น ป่าผลัดใบเขตอบอุ่น ส่วนมากพบได้เป็นบริเวณกว้างในบริเวณเขตภูมิอากาศแบบเขตอบอุ่นของซีกโลกเหนือ และยังพบเป็นบริเวณเล็กๆของซีกโลกใต้ที่ชิลี แอฟริกาใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ปริมาณหยดน้ำฟ้าเฉลี่ยต่อปีอยู่ในช่วง 70-200 เซนติเมตร สังคมพืชเป็นพวกไม้ต้นที่มีใบกว้างและผลัดใบก่อนถึงฤดูหนาว ทะเลทราย สามารถพบได้ในเขตร้อน เขตอบอุ่น เขตหนาว ปริมาณหยดน้ำฟ้ามักต่ำกว่า 30 เซนติเมตรต่อปี พืชที่พบมากเป็นพวกพืชอมน้ำเช่น กระบองเพชร สะวันนา เป็นทุ่งหญ้าในเขตร้อน พบกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตร ในฤดูฝนมีปริมาณหยดน้ำฟ้าเฉลี่ยประมาณ 30-50 เซนติเมตร หญ้าเป็นกลุ่มพืชเด่นที่พบได้ในสะวันนา โดยมีต้นไม้ขึ้นกระจัดกระจายร่วมอยู่ด้วย ในไบโอมนี้พบสัตว์กินพืชขนาดใหญ่จำนวนมาก เป็นไบโอมที่มีความหลากหลายของสัตว์มากกว่าไบโอมอื่น ๆ ป่าเขตร้อน พบกระจายอยู่ในบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตร ป่าเขตร้อนมีหลายประเภท เช่น ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าแดนกลาง ป่าเบญจพรรณ ในป่าดิบชื้นมีปริมาณหยดน้ำฟ้าค่อนข้างสูงและคงที่ โดยมีค่าเฉลี่ยต่อปีอยู่ในช่วง 200-400 เซนติเมตร ปริมาณหยดน้ำฟ้าจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละฤดู และมีฤดูแล้งยาว 6-7 เดือน พืชเด่นเป็นไม้ต้นใบกว้างที่ไม่ผลัดใบ ทั้งนี้ ป่าเขตร้อนมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่สูงที่สุดในไบโอมบนบกทั้งหมด ซึ่งประเทศไทยอยู่ในไบโอมป่าเขตร้อน
การเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ระบบนิเวศมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มีสาเหตุได้ทั้งจากธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม ไฟป่า การอพยพของสัตว์ เป็นต้น และจากการกระทำของมนุษย์ เช่น เกษตรกร อุตสาหกรรม เหมืองแร่ ประมง เนื่องจากมีการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิตในบริเวณหนึ่ง มีความสัมพันธ์กับปัจจัยทางกายภาพและชีวภาพ ในบริเวณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกับปัจจัยในระบบนิเวศ จึงอาจจะทำให้ขนาด ประชากร และชนิดสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปด้วย การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ ในระบบนิเวศในบริเวณหนึ่ง เป็นลำดับขั้นไปตามกาลเวลา การเปลี่ยนแปลงแทนปฐมภูมิ เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตพื้นที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในบริเวณมาก่อน เช่น เกาะที่เกิดจากภูเขาไฟ 1. ภูเขาไฟระเบิด 2. พื้นที่ถูกปกคลุมด้วยลาวา 3. ไลเคนเจริญด้วยก้อนหิน 4. มอสเจริญบนก้อนหินที่มีความชื้น 5. หญ้าเจริญขึ้นในบริเวณที่มีชั้นดิน 6. หญ้าเจริญเต็มบริเวณ 7. ไม้พุ่มเจริญบนพื้นที่เริ่มหนาขึ้น 8. ไม้พุ่มเจริญรวมกับไม้ต้น ในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นจะมีสัตว์ที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมช่วงนั้นเข้ามาอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว โดยในระยะแรกของการเปลี่ยนแปลงแทนที่มักจะเป็นสัตว์ที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างแห้งแล้ง เช่นแมลง ต่อมามีความชื้นเพิ่มมากขึ้น จะมีสัตว์ชนิดต่างๆ เพิ่มขึ้นตามมา เช่น หอยทาก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก รวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมขนาดเล็ก และเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมขนาดใหญ่ การเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นบนพื้นที่เดิมซึ่งเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ก่อนแต่ถูกทำให้เปลี่ยนแปลงไปทั้งจากธรรมชาติและมนุษย์ 1. ป่า 2. ป่าถูกถาง 3. พื้นที่การเกษตร 4. พื้นที่การเกษตรถูกทิ้ง 5. พุ่มเจริญ
ประชากร การพบสิ่งมีชีวิตบางชนิดในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง จึงเป็นสิ่งบ่งบอกได้ว่าสภาพแวดล้อมในพื้นที่นั้นมีความเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด กระจายพันธุ์อยู่ในบริเวณต่างๆของโลกแตกต่างกัน เช่น พืชพวกสน จะพบในบริเวณที่มีภูมิอากาศเย็น ปัจจัยจำกัด บางประการที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ที่ไม่เหมือนกันทั้งปัจจัยทางกายภาพ และปัจจัยทางชีวภาพ ปัจจัยทางกายภาพ เช่น อุณหภูมิในพื้นที่แห้งแล้ง แถบทะเลทรายที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยค่อนข้างสูงมาก จะพบพืชจำพวกกระบองเพชรที่สามารถขึ้นได้ความสูงจากระดับน้ำทะเล ที่มีผลต่อการกระจายพันธุ์ของพืชบางชนิด ปัจจัยทางชีวภาพ เช่น การมีผู้ผลิตเพียงไม่กี่ชนิด จะมีสัตว์ที่เป็นผู้ล่าในพื้นที่นั้นๆมากหรือการมีชนิดพันธุ์ต่างๆ สิ่งทั้งพืชและสัตว์รุกรานเข้ามาในพื้นที่และกระจายพันธุ์ ลักษณะเฉพาะของประชากร ประชากรจะมีลักษณะหลายประการที่จัดเป็นลักษณะเฉพาะ เช่น ขนาดของประชากร ความหนาแน่นของประชากร อัตราการเกิดและอัตราการตาย การอพยพเข้า การอพยพออกของประชากร การกระจายตัวของสมาชิกในประชากร การรอดชีวิตของสมาชิกในประชากร โครงสร้างอายุของประชากร และอัตราส่วนระหว่างเพศ เป็นต้น ขนาดของประชากร จำนวนสมาชิกในประชากรสิ่งมีชีวิตหนึ่งๆมักมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยมีปัจจัยเกี่ยวข้องได้ การเกิด การตาย การอพยพเข้า การอพยพออก การเกิด เป็นการเพิ่มจำนวนสมาชิกใหม่ประชากรซึ่งเป็นผลมาจากการสืบพันธุ์ สามารถคำนวณอัตราเกิดได้ การตาย เป็นการลดจำนวนของสมาชิกในประชากร สามารถคำนวณอัตราการตายได้ การอพยพเข้า เป็นการเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตจากประชากรแหล่งอื่นๆเข้ามารวมกับประชากรที่อยู่ที่เดิม การอพยพออก เป็นการเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตจากประชากรที่อยู่เดิมในแหล่งออกไปสู่แหล่งใหม่